การมาของ เอ ไอ ในอนาคตอันใกล้เพื่อนๆ คิดว่าอาชีพดารานักแสดง จะเหลือค่าจ้างเป็นค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อยยี่สิบแปด ถึง สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวันไหมครับ เป็นการวิเคราะห์ความเห็นส่วนตัวนะครับจากบริบทเทคโนโลยีปัจจุบัน ผมเหมือนเห็นสัญญาณบางอย่างมาสักพักแล้วครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับ การมาของ เอ ไอ มันกระทบกับดารานักแสดง พอสมควรเลยครับตอนนี้ ดาราบางคนไหวตัวทัน ก็เริ่มไปขายของออนไลน์ไลฟ์สดเอง เริ่มไม่ค่อยถือตัวพูดคุยกับ FC แบบเป็นกันเองมากขึ้น อาศัยยังมีบุญเก่าที่เคยเป็นดารานักแสดง เลยทำให้มีคนติดตาม และพอขายของได้อยู่ และดาราบางคนบันเทิงบางคน โดนคดีแปลกๆ เรื่องการเงิน มันส่งสัญญาณว่าอาชีพนักแสดงที่เคยมั่นคงและอู้ฟู่แต่ก่อน เริ่มไม่มั่นคงเหมือนยุคทีวี ยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน แม้แต่อาชีพนักข่าวก็ไม่มั่นคงครับ ผมเห็นหลายสำนักข่าว เริ่มเอา Text Speech เอ ไอ มาอ่านข่าวแล้ว คือผมฟังแยกออกนะครับว่าอันไหนคนอ่าน อันไหน เอ ไอ อ่าน เพราะผมก็ทำ Text to Speech เอ ไอ มานานพอสมควร ผมเลยพอเดาได้ครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกครับ แต่พอการมาของ เอ ไอ Google Veo สามจุดหนึ่ง ผมลองเล่นสร้างละครคุณธรรมดู ผมทึ่งเลยครับ สมจริงมาก ถ้าใช้คำสั่งดีๆนะครับ ยิ่งพวกละครคุณธรรม ต่อไปนักแสดงละครคุณธรรมก็น่าจะตกงานแน่ๆครับ คือผมเข้าใจว่าสมัยก่อนการเข้าถึงสื่อมีเดียมันยากมาก คนคนหนึงจะเป็นดาราได้จะออกกล่องออกทีวี สู่สาธารณะในวงกว้าง กว่าจะได้ออกทีวีช่องต่างๆ ต้องไปเดินตามสยามเซ็นเตอร์พอยต์ยุคนั้นนะเพื่อให้แมวมองมาทัก ซึ่งเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วเดินมาทักเห็นไปเป็นดารา คนยุคนี้มองเป็นมิจฉาชีพไปแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนครับ ซึ่งสมัยนี้ทุกคนมีกล้องมือถือ ถ่ายทอดทุกสิ่งอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย สามารถถ่ายทำและแสดงเองได้เลย อัปโหลดที่บ้านได้เลย คนดูตัดสินเองว่ายอดนิยมมากแค่ไหนผ่านยอดวิว บางทีถ่ายคลิปบ้านๆปังซะงั้นก็มี และสำนักข่าวเดี๋ยวนี้ก็ใช้วิธีไปหาคลิปข่าวตามโซเชียลเอา ถ้าคลิปไหนยอดวิวพุ่งก็ไปเอามาทำข่าวอีกที ขออนุญาตเจ้าของคลิปมาลงข่าวอีกทีประมาณนั้นครับ ยุค Internet of Things หรือทุกสิ่งอย่างอยู่บนอินเทอร์เน็ต วิวัฒนาการมาสู่ยุค เอ ไอ พอมายุค เอ ไอ นี่หนักเลยครับ พิมพ์เคาะคำสั่ง อยู่บ้านสร้างหนังสร้างละครได้เลยครับ แทบจะเข้าถึงเครื่องมือได้ทุกคนครับ แต่กลับกันนะครับ ผมมองว่าพวกนักเขียนแต่งเรื่อง แต่งนิยาย พวกเขียนเล่าเรื่องคนที่ชอบเขียนบทละคร เขียนบทหนัง ผมมองว่าจะไม่ได้ไส้แห้งเหมือนยุคก่อนแล้ว ยิ่งพวกเขียนนิยายจินตนาการสูงมือทอง ผมว่า พวกนี้จะรวยๆปังๆแน่ เพราะพวกเขาจะสามารถถ่ายทอดเรื่องราว ตัวละคร อารมณ์เนื้อเรื่อง และพล็อตเรื่องออกมาได้ละเอียด ซึ่งยิ่งละเอียด เอ ไอ มันยิ่งสร้างออกมาเป็นภาพ เสียงวิดีโอออกมาได้สวยและโคตรดีเลยครับ นี่แหละผมคิดว่าจะเป็นอาชีพทองคำในอนาคต พอเขียนเนื้อเรื่องเสร็จ ก็ใส่เข้าไปใน เอ ไอ สร้างออกมาเป็นหนังเป็นละครได้เลยครับ ไม่ต้องจ้างกองถ่าย จ้างนักแสดง จ้างผู้กำกับ ตากล้องแบกกล้องราคาหลักแสนหลักล้าน ไม่ต้องเลี้ยงข้าวกล่องทีมงาน คือ เอ ไอ เราสามารถจัดฉากจัดแสง จัดมุมกล้องได้หมด ผมคิดว่านักเขียนนิยายนี่แหละครับ จะมาแทนดารานักแสดงในการจะทำหนังทำละคร ซึ่งอัตราการต่อรองของดารานักแสดงก็จะเริ่มลดลงครับ เมื่อ oversupply มากขึ้น ทางเลือกมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องจ้างแพงอีกต่อไป พอนักแสดงเริ่มไม่จำเป็นแล้ว ตอนนี้นักร้องเพลง cover ผมเห็นมีคนเอา เอ ไอ มาทำแล้วร้องเพราะหน้าตาดีเลย คนติดตามเยอะวงการเพลงก็เริ่มหวั่นแล้วครับ มันทำ เอ็ม วี ได้ด้วย ซึ่งในอนาคตในมุมมองของผมที่คาดการณ์นะครับ อาชีพนักแสดงหรือดารา อาจจะเป็นเหมือนอาชีพทั่วไป กลายเป็นว่าเป็นราคาตลาด ค่าจ้างอาจจะตกฮวบไปถึงค่าแรงขั้นต่ำก็เป็นได้นะครับ บางคนอาจจะแย้งได้ว่าเฮ้ย ดารานักแสดงยังไงก็ต้องเป็นคน ไม่งั้นแล้วจะมา meet and greet ให้แฟนคลับมาสัมผัสกายหยาบจับมือขอลายเซ็นเป็นๆได้อย่างไร อาจจะมีมุมนี้ที่แย้งได้อยู่ แต่เท่าที่ผมสังเกตคือ ดารานักแสดงเดี๋ยวนี้ เขาเริ่มต้องเปลี่ยนมาขายของเอง ซึ่งเราจะไม่เห็นนะครับในยุคฟรีทีวีบ้าน ก่อนยุคอินเทอร์เน็ต ดารานักแสดงคือ ก็จะเป็นอาชีพหลักและร่ำรวย ไม่เดือดร้อนและมั่นคง ส่วนผู้กำกับอาจจะยังตกงานก็ได้ครับ เพราะต้องมีความรู้เรื่องมุมกล้อง โทนสีฉาก แต่อีกนั่นแหละครับ ความรู้พวกนี้ เอ ไอ มันก็รู้และแนะนำเราได้เหมือนกันครับ คือ เอ ไอ ผมเข้าใจหลักการทำงานแบบบ้านๆนะครับ มนุษย์เราสร้าง เอ ไอ จำลองให้เหมือนสมองมนุษย์ เริ่มจากเหมือนสมองเด็กเพิ่งเกิดใหม่ก่อนครับ คือสมอง เอ ไอ มันก็เริ่มเรียนรู้ไม่ได้รับข้อมูลเข้าไป จดจำเพียงแต่ว่า เอ ไอ มันมีสมองที่มีความจำมหาศาลและประมวลผลคิดได้เร็วกว่ามนุษย์หลายเท่า เพราะว่ามันเรียนรู้เองเหมือนมนุษย์ที่เรียนหนังสือ และยิ่งผมใส่ข้อมูลไปมากเท่าไหร่ มันจะเรียนรู้ไปกับเราว่า เราต้องการอะไรแล้วเราเหมือนปรึกษาด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญเลยครับ เอ ไอ มันไม่จักเหนื่อย ความจำมหาศาลเรียนรู้ไว และที่สำคัญคลังข้อมูลความทุกสิ่งอย่างมหาศาลมันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เอ ไอ ยิ่งดึงมาประมวลผล คิดวิเคราะห์แยกแยะได้สบายแฮเลย มันเอาข้อมูลมาเรียนรู้จากเด็กโง่ๆไม่รู้หนังสือ กลายเป็นจบด็อกเตอร์ในชั่วข้ามคืนเลยครับ และในมุมผมกับการสร้างหนังสร้างละครผมคิดว่า อาชีพที่จะปังในอนาคตผมคิดว่านักเขียนนิยายนี่แหละครับ ใครที่ชอบเขียนนิยายแต่งเรื่องเอง เมื่อก่อนถูกปรามาสว่าอาชีพไส้แห้ง แต่ปัจจุบันผมมองว่าทักษะแต่งเรื่องแต่งนิยาย ใช้จินตนาการสร้างเรื่องจะเป็นอาชีพที่มีมูลค่าสูง คือถ้ายิ่งแต่งเรื่องเก่ง อธิบายเล่าเรื่องผ่านตัวหนังสือจนเห็นภาพตามได้ เอ ไอ มันยิ่งสร้างรายละเอียด ภาพวิดีโอออกมาได้ดีและนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมลองให้ เอ ไอ มันแต่งเรื่องให้ ยังรู้สึกทื่อๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีมิติของพล็อตเรื่องเท่าไหร่ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพียงแต่ว่าพวกหนังแนวซับซ้อนหักมุม ผมคิดว่าก็ยังต้องพึ่งพาจินตนาการมนุษย์อยู่ แต่แต่ก็ไม่แน่ครับ ยิ่งเราป้อนเรื่องแต่งเข้าไปให้มันมากเท่าไหร่ ในอนาคตมันก็จะเรียนรู้และแต่งเนื้อเรื่องแบบแยบยลคาดไม่ถึงสุดทึ่งก็ได้ครับ อย่างที่บอกครับ ดารานักแสดงอาจจะยังมีแต่จะลดบทบาทลงเรื่อยๆ เพราะมีตัวเรื่องมากขึ้น อำนาจการต่อรองเรื่องราคาค่าจ้างค่าตัว อาจจะไม่ได้มากเหมือนเมื่อก่อน อาจจะโดนกดราคาลง อย่างที่ผมลองสร้างละครคุณธรรมให้ดูครับ เพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรที่ เอ ไอ เข้ามา disruption วงการบันเทิงครับ
ดิฉันเป็นนักแสดง งานเนี้ยขอเรียกค่าตัวล้านห้าค่ะ
วะ เอาเงินที่จะจ้างลื้อไปจ้างคนสร้าง เอ ไอ ไม่ดีกว่าเหรอ
ขอวันละห้าร้อยได้ไหม